สวัสดีคะ่ะรุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมวันนี้ได้มารีวิวมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมว่านนองโพนครสวรรค์ด้ามไม้ฝักไม้ขนาดความยาวเฉพาะใบ7นิ้วครึ่งยาวรวมด้ามและฝัก11นิ้วนะคะ มีดเก่าลงเพราะเดิมสนใจทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะชมใบมีดข้างในนะคะ เป็นมีดยุคต้นหลงพ่อเดิมนะคะ สนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้หรือแอดไดมาแอดไลน์มาได้นะคะที่092 6629 665รูจิการนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกําลังใจให้ด้วยนะคะ <Okay. S 1> เป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมบัดหนงองโพนครสวรรค์ ด้ามไม้ฝักไม้ยาวเฉพาะใบ7นิ้วครึ่งยาวรวมด้านได้ฝัก11นิ้วครึ่งนะคะสนใจสอบถามกันได้หรือแอดไลน์มาได้ที่092 6629 665องหหจิการคะ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สนิมขึ้นตามการเวลากันแน่นนะคะเก่าเดิมเดิมสนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้คะ่ะรูจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมสวัสดีคะ่ะ